สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ หลังรัฐบาลประกาศผลครับยังบ่ถึงสิบนาทีนะครับ ทางช่องเฮานะครับมาแสดงความยินดีนะครับ กับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับที่โชคที่หมานครับประจำงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนครับหลังรัฐบาลประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอแสดงความยินดีกับผู้โชคผู้หมานนะครับ และก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่บ่โชคบ่หมานนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เอฟ ซี ให้กำลังใจกันไปครับอ่าบ่เป็นหยังนะครับ อ่าแนวทางแต่ละสำนักก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา นะครับแต่ว่าแอดก็เคยบอก เอฟ ซี อยู่แล้วว่านะครับ คนเฮาบ่ต้องท้อถอยนะครับโชคลาภแนวทางแต่ละสำนัก นะครับมีเขามีหลุดก็เป็นของเรื่องธรรมดาแต่ในการทำงานของแอดนะครับก็เคยเว้าอยู่ตลอด อยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันนะครับ ครับสำหรับหลังจากรัฐบาลประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับมื้อนี้นะครับ ทางแอดวิไลนะครับวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ สิพา เอฟ ซี ครับมาติดตามสำนักที่เขา อ่าบ่ว่าสิเป็นจับคู่แล้วก็เลขวิ่งนะครับมีสำนักใดแน่ อ่าเอามาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเขาได้ติดตามกัน เพื่อเป็นแนวทางนะครับในงวดหน้านะครับคือหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ นะครับ ครับหลังจากแนวทางนะครับรัฐบาลประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า แนวทางนะครับสำหรับบนกับเก้าเก้าศูนย์นะครับแล้วก็ ล่างนะครับก็คือหนึ่งสี่นะครับอ่า เดี๋ยวมีสำนักใดแน่นะครับเลขวิ่งสำนักใดมาแน่นะครับอ่าสำหรับทางแอดวิไลนะครับอ่าแนวทางตัวเลขของทางแอดวิไลครับเน้นให้ เอฟ ซี ไปนะครับ เลขติด นะครับติดบนล่างนั่นมาอยู่นะครับแต่ว่าเลขวิ่งเข้าหลุดมันก็เลยหลุดนะครับเพราะว่า แอดวิไลนะครับเด่นให้ เอฟ ซี ศูนย์ห้า กับหนึ่งหกนะครับศูนย์ห้ากับหนึ่งหก อ่าก็ถือว่าหลุดไปนะครับอ่าบ่ได้ว่ากันนะครับเพราะว่าเน้นให้ศูนย์ห้ากับหนึ่งหกแนวทางมาหนึ่งสี่ นะครับนี่ของแอดวิไลเองจำได้คักนะครับ อ่าก็บ่เป็นหยังครับถือว่าหลุดนะครับถือว่าหลุดไปเพราะว่าเลขวิ่งเข้า ได้ห้ากับหกตัวเดิมนะครับเลขติดศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ เลขติดกับมาตัวหนึ่งก็คือมาหนึ่งนะครับเลขติดบนล่างนะครับกับบ่ว่ากันนะครับ เอฟ ซี นะครับกะหลุดก็คือหลุดนะครับอ่า เดี๋ยวเป็นจังไดเฮาจังมาติดตามกันไหมนะครับแต่ละสำนักนะครับเอาขอแสดงความยินดีกับผู้โชคผู้หมานเด้อครับ อ่าขอแสดงความยินดีสำหรับผู้บ่โชคบ่หมานก็บ่เป็นหยังครับเฮาให้กำลังใจกันต่อไปติดตามกันต่อไปนะครับสู่ๆต่อไปอ่าครับเฮามาเบิ่งสำนักที่เขานะครับมีบ่กี่สำนักนะครับบ่กี่สำนัก แล้วก็ส่วนใหญ่สิเป็นเลขวิ่งนะครับ แล้วก็ที่ประกบคู่เขาถ้าจำบ่ผิด อ่าก็มีนะครับมี สองสามสำนักนะครับเข้ามาเบิ่งกันว่ามีสำนักใดแน่นะครับ ครับเริ่มจากสำนักแรกนะครับคุณพ่อหวยคนพันเลาะนะครับสิบหกพฤศจิกายนครับ วิ่งบนล่างหนึ่งกับศูนย์ครับเลขวิ่งคุณพ่อนะครับเด่นไปที่หนึ่งนะครับเป็นบนล่างอยู่แล้วนะครับอามาเบิ่งกันครับ คุณพ่อเด่นหนึ่งหก กับศูนย์หกนะครับแต่ว่าแนวทางนะครับชุดแรกก็คือหนึ่งสี่กันเลยนะครับ อ่าย้ำว่าแนวทางของคุณพ่อเป็นบนล่างนะครับหนึ่งสี่ครับอ่านี่เป็น สำนักที่เขานะครับถือว่าเขานะครับเพียงแต่ว่าเน้นบ่ถือตัวนะครับอ่ะหนึ่งสี่นะครับคุณพ่อหวยคนพันเลาะนะครับ อ่าเลขวิ่งบนล่างหนึ่งกับศูนย์ นี่ครับเอามาเบิ้งให้เป็นสำนักแรกนะครับ อ่าสำนักต่อไปนะครับอ่าเร็วจักหน่อยนะครับ เอฟ ซี อ่าสำนักต่อไปนะครับ เฮียตั้มนะครับอ่าเฮียตั้มนะครับ เลขวิ่ง บนล่าง นะครับ ศูนย์กับสี่ บนล่างอยู่แล้วนะครับของเฮียตั้ม สี่มานะครับ เอฟ ซี สี่มา แนวทางครับ มาตัวกลับครับ ตัวกลับครับกับหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ถือว่ามาอยู่นะครับ เอฟ ซี อ่าเฮียตั้มนะครับเป็นสำนักที่สองนะครับเอามาให้เบิ่งกันวิ่งบนล่างศูนย์กับสี่อ่าสี่มานะครับสำหรับเฮียตั้มนะครับเอาเบิ่งเป็นแนวทางไว้นะครับเอามาสรุปเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน ต่อมานะครับชุดสรุปบนล่างนะครับของปู่ห้าเก้าสี่ครับชุดสรุปบนล่างปู่ห้าเก้าสี่ อันนี้ก็ ก็คือแนวทางนะครับปูแยกบนแยกล่างนะครับแต่ว่าก็เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเพราะว่า แนวทางหนึ่งสี่ เน้นบนนะครับ กะคาสิว่าไปแล้วก็คือว่าถือบ่ถือนะครับไม่เข้าไม่ถูกนะครับแต่ว่าถ่าย เอฟ ซี ผู้เพิ่นบนล่างไว้นะครับกะอาจสิโชคสิมาน้ำปูอยู่นะครับเพราะว่าปู ให้บนลงล่างเอาง่ายๆเด่นบนนะครับหนึ่งสี่ แต่ว่าลงล่างนะครับนี่คือของปู่ห้าเก้าสี่นะครับเอามาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ต่อมานะครับ อ่ะขออภัยครับนี่ก็เป็น อ่าปูหาเก้าสี่นะครับ อ่าก็ เด่นหนึ่งสี่ตัวเก้าตัวเดิมนะครับกับชุดสรุป แต่ว่าให้บนลงล่างนะครับ สายเจ้ามือนะครับ นี่ครับสายเจ้ามือ เอฟ ซี นะครับผมเคยบอกนะครับ บางสำนักสีมาคลิปเดียวนะครับบางสำนักสีมาคลิปเดียวนะครับ เอฟ ซี แล้วก็จบเลยนะครับ ครับเพิ่นวิ่งบนล่างนะครับหกกับสี่เด่นไปที่สี่นะครับเด่นไปที่สี่แนวทางครับของบนศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สองมาเป็นตัวกลับนะครับแล้วก็เลขวิ่งกับเขาพร้อมตัวเน้นนะครับ วิ่ง หกกับสี่บนล่างนะครับ เข้านะครับเลขวิ่งมาสี่เต็มๆแต่ว่าแนวทางเข้าตัวกลับนะครับ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ครับอ่ะก็ถือว่ามาอยู่นะครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งก็มาตัวเน้นเลย เพียงแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ แนวทางบนล่างสายเจ้ามือนะครับเอาอันนี้ก็ให้ติดตามไว้นะครับ มาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้ชมกันอ่าครับต่อมานะครับเซียนเล็ก วิ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับอ่าศูนย์ หนึ่ง สาม บนล่างนะครับเลขวิ่งเพิ่นเด่นศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งอ่าก็ถือว่ามาอยู่นะครับเลขวิ่งของเพิ่นนะครับของเซียนเล็กประกบคู่หลุดไปนะครับ เอฟ ซี อ๋อบ่เป็นหยังนะครับ โอกาสหน้าเฮาว่ากันใหม่ต่อไปนะครับเป็นหวยคนธรรมดานี่แหละครับ เพิ่นให้มาแบบนี้นะครับ มาร้อยเปอร์เซ็นต์หลักสิบบน มาร้อยเปอร์เซ็นต์หลักสิบบนย้ำว่าเป็นหลักสิบบนนะครับ เอฟ ซี เบิ่งสคริปต์ให้ดี ก็คือเก้านะครับเพราะว่าแนวทางมาเก้าเก้าศูนย์ครับเนี่ยครับมาร้อยเปอร์เซ็นต์มาอีหลีนะครับหลักสิบบนเก้าสี่สองเก้ามาให้เห็นแน่นอนนะครับหวยคนธรรมดาอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี นะครับเบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้เพื่องวดหน้านะครับนี่หวยคนธรรมดานะครับหลักสิบบนเก้าสี่สองเก้ามาเต็มๆครับก็คือเก้าเก้าศูนย์นะครับอ่าต่อมาครับเจแววเจแววนี่นะครับอ่ะเจแววนี่เป็นบนล่างนะครับเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเจแววมาเลขวิ่งบนล่างนะครับเอาให้เบิ่งเป็นแนวทางไว้มาเด้อครับเลขเลขวิ่งเจแววนะครับศูนย์กับเจ็ดนะครับศูนย์มานะครับวิ่งบนล่างศูนย์กับเจ็ด ศูนย์มานะครับของเจแววนะครับเลขวิ่งเพิ่นเข่าอยู่นะครับแต่ประกบคู่หลุดไปนะครับอ่าประกบคู่ถือว่าหลุดไปนะครับอ่านี่เอามาเบิ่งกันบ่มีกี่สำนักนะครับ เอฟ ซี งวดนี้ก็ถือว่าแนวทางนะครับถือว่าหลุดหลายสำนักนะครับแล้วก็มาเบิ่งอีกนะครับเจอ้อเลขวิ่งเงินล้านนี่ครับอ่าเดินเพิ่นโดนแล้วเพิ่นว่าได้กลับมานะครับกลับมาเพิ่งกลับมานะครับเลขวิ่งเงินล้านของเจอนะครับสิบหกพฤศจิกายนวิ่งสามกับเก้าบนล่างนะครับเพิ่นเด่นสามนะครับแต่ว่าเก้าก็มาให้เห็นอยู่แล้วนะครับเอาคือหนึ่งตัวมาตัวแน่นอนนะครับเอาเด่นบ่ถึกตัวซื่อๆนะครับนี่ก็คือ เจอนะครับอ่าแนวทางของเพิ่นก็มีอ่าติดเก่านะครับก็มีหกเก้า สองเก้า ห้าเก้า สามเก้านะครับ นี่ครับ เอามาสรุปให้กันเบิง เจอเลขวิ่งมานะครับกาสิมีประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับ ครับสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ หลังรัฐบาลประกาศผลก็ดีใจน้ำนะครับสัมผู้รับผู้โชคผู้หมานนะครับ อ่านี่ครับของคุณพ่อหวยคนพันเลาะนะครับ วิ่งบนล่าง หนึ่งกับศูนย์อ่าเลขวิ่งคุณพ่อเด่นไปที่หนึ่ง นะครับหนึ่งสี่ของคุณพ่อมานะครับ อ่าเป็นแนวทางบนล่างเอามาสรุปให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันแล้วก็สำนักที่เลขวิ่งมานะครับ อ่าครับเป็นแนวทางครับสรุปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับอ่าขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับ เอฟ ซี ผู้โชคผู้หมานนะครับสำหรับผู้บ่โชคบ่หมานบ่เป็นหยังครับ โอกาสหน้าว่ากันใหม่นะครับอ่าสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องอยู่ดีมีแห้งครับ กินข้าวแลงแซ่บนอนหลับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ